มาแล้วนะครับทุกคนนะนี่เนาะเห็นไหมครับ จงจงจุดไฟเนี่ยนะเห็นนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ โดนได้หลุด ครับ ทุกคนครับ ก็เดินก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชม คลิปนี้ก็จะเปิดคลิปกันมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่า มาไม่ทันนะครับ มาไม่ทันเพราะว่าทำงานอยู่นะ วันนี้ก็ว่าจะมา เที่ยวป่าดูแต่ว่ามันมาไม่ทันนะครับ วันนี้ก็ จะมายิงหนูนะครับยิงหนูกินลูกกระบอกเนาะ ลูกกระบอกในป่า มันก็ไม่ไกลนะครับตอนนี้เราจะใช้หน้าไม้ตัวนี้ครับยิงนะ ข้างไร่ข้างสวนนี่แหละแต่ว่า รับจ้างเราไปรับจ้างมันก็หนีมา แต่หัววันไม่ได้เนาะก็ต้อง ถึงเวลาก็ต้องหยุดนะครับ วันนี้เราจะใช้หน้าไม้ตัวนี้ยิงครับ ก็วันนี้ก็จะ ผูกเปผูกเปนอนตรงนี้นะ ติดตามไปครับว่าจะ หมานไหมเนาะวันนี้นะ ครับทุกคนครับ ก็กะว่าจะผูกเปตรงนี้นะ ผูกเปตรงนี้นะครับ ก็จะนั่งรอก่อนเนาะ เปครับ สภาพป่าตรงนี้ก็ ปีที่แล้วก็เคยมายิงนะครับ แต่ ว่าวันนี้ก็มาดูก็ยังมีกินอีกนะครับ นี่นะครับตรงที่มันกินนะ ถ้าถ้ามันกัดกินมันก็จะประมาณนี้ครับ จะกัดกัดลูกกระบอกเป็น กัดข้างๆอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรอยหนูกินนะครับเนี่ย ก็ถือว่ามีตัวกินอยู่ครับเนี่ย ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ ที่ที่มันกัดลงนะ กัดกัดเปลือกลูกกระบอกลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขาวๆอย่างนี้ใช่หมดนะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ นี่เนาะที่หล่นใส่ใบไม้อย่างนี้นะครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ถ้ากินอย่างนี้ก็ประมาณ ตัวนึงครับตัวเนี้ยที่ ที่มันจะกินจากข้างบนนี่นะเห็นนะ ข้างบนนี่นะครับ ก็จะหล่นลงมามันก็ทิ้งลงมาตรงนี้นะ ก็ถือว่าไม่เยอะครับ เอา ตุนไปด้วยกันครับ มาแล้วนะครับทุกคนนะนี่เนาะเห็นไหมครับ จงจงจุดไฟเนี่ยนะเห็นนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ โดนแล้วหลุดครับ ไปเฉยเลยครับ โอ้หลุดไปเฉยเลยครับ ทุกคนครับ ตะกี้โดนนะครับโดนแต่ว่ามันหลุดเนาะหลุดลูกดอกไปนะครับ เสียดายครับทิ้งประมาณนี้ครับเนี่ย ใกล้ๆนี่เองแต่ว่ามัน พลาดนะ <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่